สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม Aom Banna นะครับผม วันนี้พามาดูเกร็ดเล็กๆนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเกร็ดสำคัญของใครบางคน นะครับ ในเรื่องของการเล่นเกม Brawl Stars ก็คือว่า ในเรื่องของ ค่าการตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ย หรือว่าคำถามอะไรต่างๆเนี่ย วันนี้พายกตัวอย่าง ห้า เกร็ดสำคัญนะครับ ที่ว่าเราคนเล่นเกมเนี่ยสมควรจะต้องได้รู้นะครับว่าทำไม เครื่องการเล่นอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ที่ผมไปหยิบจับมาเนี่ยคือจะอยู่ในโหมดหัวข้อของการช่วยเหลือของเกม Supercell นะครับ อันนี้ก็จะมีเกร็ดหลังหลายๆหลักสิ่งนะครับที่น่าสนใจ อันนี้ก็หัวข้อแรกที่ผมหยิบขึ้นมาก็คือเรื่องของความต้องการของการตั้งค่าอุปกรณ์ บางคนอาจจะทราบแล้วนะครับว่าเราควรจะต้องมีเครื่อง มือถือหรือว่าอุปกรณ์การเล่นเนี่ยควรจะเป็นสเปคไหนนะครับ โดยในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ และก็ความราบรื่นในอุปกรณ์ของเราเราเนี่ย เราต้องทราบนะครับว่าเกม Brawl Stars เนี่ย จะทำงานได้ดีที่สุดที่อุปกรณ์จำเพาะ นะครับ วงเล็บเลยครับขั้นต่ำที่เขาบอกมา แรม หนึ่งกิกะไบต์นะครับ แล้วก็ แนะนำก็คือต้องให้ได้สัก หนึ่งจุดห้า หรือมากกว่าถึงจะดีนะครับ แล้วก็จะมีที่ว่าง ของความจุในมือถือก็อย่างน้อยสักหนึ่งกิกะไบต์หรือว่า หนึ่งจุดห้า นะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้าคนที่ใช้ Android ก็คือต้องเป็น Android สี่จุดสาม แต่ว่าทางตัวเกมเนี่ยเขาจะแนะนำเลยว่าให้เป็น Android ห้า หรือสูงกว่านะครับ โดยที่เขาก็บอกว่าโปรดทราบว่าการใช้อุปกรณ์ที่ตรงข้ามกับขั้นต่ำนั้นไม่รับประกันว่าจะสามารถเล่นเกมได้ไม่ประสบปัญหานะครับ แล้วก็ยังมีอีกเกร็ดหนึ่งก็คือว่า เวลาที่เราเอามาเล่นแล้วเราควรจะรู้ว่าเราจะทำให้เกมมันไหลลื่นได้นอกจากที่กล่าวมาเนี่ยต้องมีอะไรบ้าง อย่างเช่นว่าเขาบอกว่า เพิ่มพื้นที่ นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเพิ่มพื้นที่ในเรื่องของการบันทึกความจำ F หรือว่าลบรูปอะไรต่างๆเนี่ยที่ว่าจะส่งผลในเรื่องของการบันทึกในตัวเกม นะครับออกไปบ้าง อีกอันนึงก็คือเพิ่มหน่วยความจำของอุปกรณ์ด้วยการปิดแอปพลิเคชัน ที่ทำงานอยู่นะครับ อันนี้ก็ ถ้าใครทราบแล้วก็ ก็ทำง่ายๆครับ มันอยู่ที่การตั้งค่าของตัวเครื่องอยู่แล้ว ใครไม่เดี๋ยวค่อยแนะนำให้อีกทีนะครับผม อันนี้อีกอันนึงที่ผมเพิ่งทราบก็คือเรื่องของการปิดโหมดประหยัดพลังงาน อ่า อันนี้พอปิดปุ๊บแล้วรู้สึกเลยว่าผมเล่นแล้วเครื่องเนี่ยราบรื่นขึ้นเยอะเลย อันนี้ไม่รู้ว่าด้วยจุดประสงค์อะไรของตัวเครื่อง แต่ว่าพอปิดแล้วทำให้เรื่องของ frame rate อะไรต่างๆของผมเนี่ยมันราบรื่นขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ ตรวจสอบเวอร์ชั่นของเกมด้วยนะครับว่าเวอร์ชั่นล่าสุดของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ หัวข้อที่สองก็คือ Brawler คืออะไรอ่า หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่าเอ้ยฮีโร่หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยแต่ในตัวเกมของ Brawl Stars เนี่ยคือเขาจะเรียกว่า Brawler ก็คือฮีโร่ในเกมนะครับ แต่ละตัวจะมี skill set และความชำนาญที่ต่างกันไป ซึ่งจะส่งผลกับการเล่นกับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับหรือว่าตัวเอง ที่อยู่ในทีมเดียวกันหรือต่างทีม ทุกคนจะเริ่มต้นด้วยเซลลี่นะครับก็คือว่าจะเป็นปืนลูกซองนะครับเธอก็จะเป็นเหมือนกับว่า Brawler ที่เก่งรอบด้าน แล้วก็เป็นตัวละครที่ใช้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆเพราะว่าเวลาผมอัปเดตมาเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะต้องเอามาใช้เล่นในบางอีเวนต์เพราะว่าตัวอีเวนต์ของเกม Brawl Stars เนี่ยคือว่า มีการเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับอาจจะทุกสองวันสามวันนะครับ แล้วแต่สถานการณ์หรือว่าบางทีเรา ต้องการโทเค็นใหญ่เป็นรูปดาวอันนี้เราก็ต้อง พยายามจะ เล่นตามอีเวนต์ให้ผ่านนะครับให้ชนะอันนี้เราก็จะได้เอาไว้สะสมเพื่อเปิด ตัวกล่องใหญ่นะครับ Brawler ของเขาเนี่ยจะมีสถิติเป็นของตัวเองและก็จะสามารถไต่อันดับ ตามจำนวนถ้วยที่ได้รับ เมื่อชนะการต่อสู้นะครับโดยจะได้รับรางวัลเป็นกุญแจอันนี้เขาก็จะบอกว่าเป็นกุญแจแต่ผมมองแล้วเป็นถ้วย <laughs> ทุกครั้งที่ Brawler ไต่ขึ้นนะครับเวลาได้อันดับใหม่ๆอันนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของตัวประสิทธิภาพของตัวผู้เล่นด้วยแล้วก็ในเรื่องของตัว อันดับของตัว Brawler แต่ละตัวนะครับ อันนี้ก็คือ อีกหนึ่ง skill หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งของการเล่นตัว Brawler ก็คือว่าพยายามจะอัพตัวให้ได้หลากหลายครับไม่อยากให้แบบว่าเจาะจงเฉพาะตัวใดตัวหนึ่งเพราะว่าการที่เราอัพตัวหลากหลายเนี่ยมันจะส่งผลในอนาคตตรงที่ว่าอีเวนต์ต่างๆเนี่ย มันมีความหลากหลายแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเล่น ให้ชนะในแมตช์นั้นแต่ว่าเราใช้ตัวเดิมๆไม่ชนะสักที <laughs> ผมก็เลยแนะนำว่าเนี่ยเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่การใช้ Brawler หลากหลายเนี่ยจะทำให้เราสามารถผ่านจุด ของแต่ละด่านไปได้นะครับ หัวข้อที่สามนะครับ Brawler มีประเภทที่ต่างกันหรือไม่ อืมอันนี้จะบางคนอาจจะ รู้เลยว่าครับว่ามีสภาพเป็นยังไงของ Brawler แต่ละอัน อันนี้ก็คือเขาก็จะบอกมาว่าหากท่านไม่ได้สังเกต Brawler ทุกตัวไม่ได้เท่าเทียมกันนะครับ Brawler ในเกมนี้มีหกประเภทได้ ได้แก่ Common Rare Super Rare Epic Mythic และ Legendary นะครับ การปลดล็อก Brawler ทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับดวงและความอดทนของเรา <laughs> อันนี้ก็คือว่าอยู่ที่ที่เรา ไปขยันเล่นแล้วก็เปิดกล่องให้ได้อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะได้ตัวที่หลากหลายยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นการออกแบบ และวิธีที่เราเห็นเราจะทำให้ความคืบหน้าในเกมมีความยุติธรรมสำหรับผู้เล่นนะครับ Brawler ใหม่ๆ สามารถหาได้จากดีลประจำวันในร้านค้าด้วยนะครับ ฉะนั้นเราควรจะต้องไปดูร้านค้าบ้างนะครับ เพื่อที่ว่าบางทีเราสะสมเพชรเขียว เราก็อาจจะได้ใช้ตัวที่ว่าเราต้องการได้ไวขึ้น ถ้าเรามีเพชรเขียวเพียงพอ นะครับ อันนี้ก็คืออย่าเพิ่งท้อนะครับ เวลาเล่นก็คือพยายามปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ มันเกมมันมีตัวระยะเวลาในการเล่นไม่ปิดตัวไปไวแน่ <laughs> แล้วก็จะมีการพัฒนาตัวฮีโร่อะไรต่างๆ หรือ Brawler ต่างๆเนี่ย อีกในอนาคตนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองอดทนเล่นแล้วก็ลองหาวิธีต่างๆที่เป็นตัวของตัวเองนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวนี่ ไม่จำกัดว่าเล่นแล้วต้องเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ skill ผู้เล่นของแต่ละคน อยากให้เพื่อนๆได้สนุกกับเกมนี้ไปเรื่อยๆกับพร้อมผมนะครับ ผมตอนนี้ก็พยายามจะพัฒนาตัวเอง นะครับ ในเกมนี้เพราะว่าผม รู้สึกว่าผมชอบในแนวเกมแบบประมาณอย่างเงี้ยของทางค่าย Supercell นะครับ ผม ลองเล่นกันดูนะครับ หัวข้อที่สี่นะครับ ที่ผมหยิบมาก็คือโทเค็นคืออะไร อ่าบางคนก็ ทราบกันมาอยู่แล้ว นะครับว่าโทเค็น ที่ใช้ในเกมเพื่อเปิดกล่องบอลเนี่ยคือกล่องเล็กกล่องใหญ่ต่างๆในเกมเนี่ย ก็จะได้มาจากทุกครั้งที่มีอีเวนท์ที่เปลี่ยนไปนะครับ อีเวนต์ <laughs> พูดผิดไปหน่อย ในทุกครั้งที่อีเวนต์เปลี่ยนนะครับก็คือจะสามารถเก็บรางวัลโทเค็นเล็กๆน้อยๆได้นะครับโทเค็นจะจำกัดอยู่ที่ครั้งละหนึ่งร้อยชิ้นนะครับและสามารถจะเพิ่มใหม่ได้อีกเรื่อยๆตามระยะเวลานะครับโทเค็นของอีเวนต์ศึกประจันหน้าจะเป็นไปตาม อันดับ ของ ผู้เล่นนะครับเมื่อสิ้นสุดการต่อสู้พูดง่ายๆก็คือว่าโทเค็นในแต่ละโทเค็นที่ได้มาในเรื่องของ ต่างๆนานานะครับก็คือได้จากอีเวนต์ อยากให้ก็คือว่ามันจะมี ครั้งละหนึ่งร้อยชิ้น นะครับในในแต่ละกี่ผมไม่แน่ใจว่ากี่ชั่วโมงแล้วเหมือนมันก็จะผุดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับให้เราได้เก็บเรื่อยๆ โดยที่เราไม่สามารถซื้อโทเค็นจากร้านค้าได้โดยตรงนะครับเนื่องจากไม่มีขาย <laughs> แต่ถ้าว่าหากท่าน เพื่อนๆหรือต้องการเพิ่มจำนวนโทเค็นที่ท่านได้รับเนี่ย แพ็คทวีคูณโทเค็นก็จะมีให้เลือกซื้อนะครับจากร้านค้าในเกมและสามารถหาได้จากโบนัส drop ในกล่องบอลนะครับก็คือพวกกล่องเล็กกล่องใหญ่ต่างๆเนี่ยสามารถจะสุ่มได้นะครับยิ่งเราต่อสู้มากเท่าไหร่เราก็จะได้ประสบการณ์มากเท่านั้น ทุกครั้งที่ brawler ของเราเนี่ยเลเวลเพิ่มหรือบัญชีของเราเนี่ยอันดับเพิ่ม เราก็จะได้รับรางวัลที่เป็นโทเค็นอีกด้วยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าอัพตัวให้ทั้งประสบการณ์ค่าประสบการณ์เนี่ยให้มันสูงๆ ขอเพียงให้เราสู้บ่อยๆครับ เราก็จะได้โทเค็นเพื่อปลดล็อก แล้วก็ ถ้ายังไงเราก็อยากจะได้ตัวที่ไวๆก็คือพูดง่ายๆว่าเขาแนะนำเลยว่าให้เข้าตีบ่อยๆ นะครับ เหมือนเพื่อนบางคนนี่ผมเห็นนี่โอ้โหขึ้นไปถ้วย สี่พัน ห้าพัน แล้ว บางคนนี่ต่างประเทศนี่เป็นหมื่นแล้ว นะครับ เรายังพัฒนาไปได้อีกเยอะนะครับ เกมนี้ไม่ต้องใจร้อนครับ ถ้าสำหรับส่วนตัวผมนี่แนะนำเลยว่า ไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะครับ <laughs> เสียแรงของเรานิดนึงนะครับ อาจจะเล่นในช่วงเวลาว่างๆ หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อความสนุกสนานนะครับ แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อนครับ ยังไงก็คือเกมไม่ปิดตัวอย่างที่ว่าแน่นอน สู้ๆกันต่อไปนะครับผม ข้อที่ห้านะครับ อันนี้ที่หามาให้แล้วก็เป็นตัวที่รู้สึกว่าแต่ละคนอยากต้องการทราบแน่นอนเลยบางคนมีถามเข้ามาในอ่า inbox หรือว่าในเพจ BRAWL STARS ไทยของผมด้วย หรือว่าทาง YouTube นะครับ ก็คือว่าตั๋วคืออะไรนะครับ อันนี้ก็จะบอกแล้วว่าตั๋วสีแดงเนี่ยนะครับ ที่เห็นเห็นที่ใช้เปิดในอีเวนต์พิเศษนะครับ อ่า พวกนี้ก็คือจะจะปรากฏหลังจากที่เราปลดล็อก เมื่อมีถ้วยรางวัลถึง แปดร้อย ถ้วยบนถนนถ้วยรางวัล อันนี้ก็จะได้มานะครับ แล้วก็เราจะได้จากตั๋วทุกครั้งที่อีเวนต์พิเศษเปิด อันนี้ก็สามารถจะเข้าไปเล่นได้ โดยที่ตั๋วเนี่ยจะ drop มาจากกล่องโบนัสนะครับ กล่องบอลหรือว่ากล่องเล็กกล่องใหญ่อะไรต่างๆจะสุ่มได้ โดยที่เราสามารถเพิ่มจำนวนตั๋วที่ใช้เข้าอีเวนต์พิเศษได้เมื่อเราชนะ อย่างเช่นที่คลิปก่อนหน้านี้ก็คือว่าคูณห้าคูณบางคนก็คูณยี่สิบไปอย่างเงี้ยผมโอ้โหสุดยอดมาก <laughs> รางวัลของแต่ละเราแต่ละคนคนที่ว่าได้ในแต่ละอีเวนต์เนี่ยก็พูดง่ายๆเลยว่าจะได้ไม่เหมือนกันอยู่ที่การคูณของเรา จำนวนที่เราชนะอะไรต่างๆเนี่ยสมมุติว่าเราใช้ตั๋วหนึ่งใบในการเข้าอีเวนต์พิเศษเนี่ยเราก็จะได้รางวัลเป็นโทเค็นยี่สิบชิ้น นะครับต่อหนึ่งตั๋วนะครับหากท่านใช้สิบตั๋ว นะครับในการเข้าอีเวนต์พิเศษเนี่ยท่านจะได้รับรางวัลเป็นสิบเท่า ซึ่งพูดง่ายๆว่าก็คือโทเค็นสองร้อยชิ้น หรือกล่องบอลสองใบนะครับเพราะหนึ่งกล่องบอลเนี่ยก็คือหนึ่งกล่องที่เราเปิดมาเนี่ยธรรมดาเนี่ยมันต้องใช้อยู่หนึ่งร้อย อ่าโทเค็นนะครับ ซึ่งสามารถจะเปิดออกมาแล้วก็สุ่มได้ของ นะครับอันนี้ลองหาตั๋วนะครับแล้วก็ลองเข้าไปอีเวนต์อย่างเช่นอีเวนต์หุ่นยนต์นะครับอีเวนต์ล่างๆของตัวเกมนะครับก็เรียกว่าอีเวนต์พิเศษ อันนี้ก็จะเป็นพวกโหมดหุ่นยนต์ ยักษ์มั่ง กลุ่มตะลุมบอลหุ่นยนต์แล้วก็กลุ่มบอลเลอร์ยักษ์อะไรต่างๆเนี่ยสนุกสนานครับแล้วก็มีวิธีการเล่นที่แปลกใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่าเขากำลังพัฒนาในเรื่องของอีเวนต์พิเศษเนี่ยให้มันหลากหลายยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จบไปนะครับกับการ เลือกเฟ้น คำถามหรือว่าเนื้อหาที่ผมคิดว่ามันเป็นตัวจุดเริ่มต้นที่น่าจะเอามาลองใช้กับเพื่อนๆนะครับ สนใจหรือว่าอยากจะพูดคุยยังไง คอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube AomBanna play game นี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทราบตัวไหนเดี๋ยวคลิป ต่อๆไปอาจจะทำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ แต่ถ้ายังไงฝากกดติดตามช่อง AomBanna play game หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ถ้ายังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีก่อนนะครับ